เอาละครับเราเข้าสู่ในช่วงโฮบอลเหนือแล้วนะฮะแล้วก็
ครับแก๊งโฮนะครับ
แน่นอนครับพอเข้าสู่ช่วงโฮบอลเหนือเนี่ยเราคงจะต้องมีการถามคำถามด้วย
ต้อง speed หน่อยครับ speed หน่อย ครับ
นะ
เรายังไม่ได้ทายปัญหาเล่นเกมกันเลยนะครับตอนนี้วันนี้ลืมหรือเปล่าถามจริง
นั่นน่ะสิ ลืม
นั่นไงยอมรับ ครับอ่ะคำถาม เริ่มกันเลยดีกว่า
ครับผมคำถามวันนี้ก็คือจะถามว่า
ระหว่างคู่เชียงใหม่ FC กับตราด FC ในวันอาทิตย์
ครับ
เวลา 19 นาฬิกาเนี่ย
ครับ
จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ เน้นอีกทีนะครับเชียงใหม่ FC พบตราด FC เนี่ย
ครับผม
จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ในวันอาทิตย์ เดี๋ยวมีเวลายังพอมีเวลานะครับ
ว่าไงอ่ะ ก็ตอนนี้ฮะถึงครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับ
ครับ
เราน่าจะ อาจจะสอยยาวเลยนะ
ครับ
อาจจะไม่เบรกแล้วล่ะไปที1ถึงที3ต่อที
ไม่เบรกแล้วไม่เบรกแล้วยาวเลย ครับ
A ให้มันจบภายในครึ่งชั่วโมงนี้เลยแล้วกันนะฮะ
ครับจัดไปสิ
โอเคนะครับอย่าลืมคำถามที่คุณนงบอกนะฮะ
อันนี้ลุงเนยทำไม
เดี๋ยวค่อยดูคุณจะไปพูดดิแม่อย่าเพิ่งเฉลยดิคุณก็โอ้ยอุตส่าห์ตั้งจอไว้ดิคุณจะเฉลยทำไมเนี่ยคำถามอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับเชียงใหม่ FC กับตราด
เพราะอย่างน้อย ไม่
FC
อย่างน้อยเราต้องพยายามเอาใจทีมเหนือเรา
อ่าฮะ
นะ เชียงใหม่ FC ต้องกลับมาให้ได้สินัดนี้
ครับ
คิดอย่างนั้นนะ
ครับ
เราก็เลยลองเลือกดูแล้วกันว่า
อาศัยความเป็นเจ้าบ้านละงานนี้
แฟนบอลจะเห็นด้วยกับเราหรือเปล่านะเชียงใหม่
ครับ
FC พบกับตราด FC สกอร์ออกมาเป็นแบบไหนอย่างไร
จะเรียกศรัทธาคืนมาได้ไหม
นะ ไทยเข้ามาได้ฮะมีเสื้อเอาอะไรแบบเราแบบง่ายๆเลยฮะ
ฮะ
อยู่ข้างๆก็ดึงไม่เห็นเลย <laughs> นะโปโล
โปโลผมใบให้นิดนึงแล้วกัน
เป็น
ผมบอกตรงนะตราดผู้เล่นขาดเยอะนะ
<laughs> จริง
ใครจะทายผลไม่รู้ผมบอกเงี้ยผมใบให้ขนาดเนี้ย
<laughs> นี่เป็นเสื้อโปโล HIMSANAM นะ
อันนี้โปโลน้ำหรือเปล่าครับ
โปโลบก
<laughs>
เอ๊ะวะ
สวยนะครับสวย
มันต้องสวยทุกอันเลย
สวยตรงนี้ สวยตรงนี้
สายฟ้ามาคนแรกบอกตราดชนะ 1-2 เอ้ย
เนี่ยคุณพลาดแล้วคุณพลาดแล้ว
2-1 คุณสายฟ้าเดี๋ยวสิ
<laughs> คุณพลาดแล้วตราดผู้เล่นขาดเยอะผมบอกให้
โอเคอ่ะทีนี้มาเลยค่ะไล่ที่ทีหนึ่งก่อนนะ
ครับที่หนึ่งก่อน
ทีหนึ่งในสัปดาห์นี้มาแล้วฮะ มาเลย
บุรีรัมย์เปอร์
ชัยชนะ3แต้มแชมป์ไทยลีก
ลุงตู่ไม่ชอบท่านี้
ไม่ฮะไม่ชอบ
ลุงตู่ไม่ชอบท่านี้
ไม่ต้องเอา3อีกอย่างใช่ไหม
ใช่ต้องงี้
<laughs> 3อย่างนี้ใช่ไหม
งี้งี้ก็ได้ ใช่ไหม
<laughs> อ่ะ
ถ้าอย่างนี้นี่มันไม่ใช่แล้ว
ไม่อันนี้เขาสามแบบแตกๆไงคุณก็
ครับนี่น้องยุ่นบอก เชียงใหม่ FC 3-1
โอเค อีกาฮักกันแต่เนาะ
แน่นอน
<laughs> อ่ะคือที่เราเอาภาพนี้ขึ้นมาก่อนเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ชัดเจนหรือยังว่าบุรีรัมย์น่าจะคว้าแชมป์สักที
ครับ แชมป์
ถึงแม้ว่าเกมนี
อันนี้เขารู้สึก
้จะไปเยือนนะไปเยือนขอนแก่นนะครับเป็นดาร์บี้ของทางอีสานเขา
ครับ ครับ
อ่ะมองยังไง ได้ไหม
ไม่น่าจะรอดครับ
เพราะตอนนี้ถ้าดูจากตารางคะแนนเนี่ยบุรีรัมย์เป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
นะครับนำหน้า
ไม่ มันอยู่ที่ BG ปทุมด้วยไม่ใช่เหรอถ้า BG ปทุมไม่
ไม่อยู่ ไม่แล้วเพราะมันเหลืออีก4เกมคุณ จบแล้วถ้าชนะวันนี้แต้มขาดแล้ว
อ๋ออันนี้คือจบแล้ว อ๋อ
ยังไงก็ไม่น่าเท่าเพราะตอนนี้57กับ48อ่ะ
ครับ
มันเหลืออีก4เกมเพราะ2ทีมแข่งเท่ากันน่ะ
อือฮึ
ดูสิ57กับ48ตอนนี้ถ้าสมมติ บุรีรัมย์ชนะจะเป็น60
ไม่เขาบอก BG แพ้นี่ก็คือจบเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ถูกต้อง ก็เอาบุรีรัมย์ชนะสิเขาก็ต้องการชนะ
ไม่เขาจะไปชนะอีกแมตช์คือเตะในบ้าน
<laughs> เอาจริงเหรอ
รับ ถ้วยในบ้าน
โอ้โห
อันนี้คือลุงเนเขาวางแผนมาแล้ว
วาง ไว้แล้วเหรอ
เขาโทรมาบอกนิ้งโหน่งงี้นะเชื่อลุงดิ
<laughs> ทุย
<laughs>
นะ
ฮะ
อ่ะไม่เพราะเดี๋ยวมาไล่กันหน่อยเดี๋ยวผมไม่รู้ผมเป็นคนที่สอบตกเรื่องพวกนี้ด้วย
ครับ
ตอนนี้ถ้าบุรีรัมย์นัดนี้ชนะจะมี
ครับ
60แล้วก็เอาผมเอา BG ชนะด้วยแล้วกัน BG ชนะจะมี
ครับ
51ก็จะห่างกันทั้งหมด9 แต้มเนาะ9แต้ม
9แต้ม ซึ่งมันจะพอดีกัน
9แต้มเนี่ยจะเหลือเกมนี้มันเหลืออีกเกมนี้มันเท่ากับว่าจะเหลืออีก3นัดสุดท้าย
ก็ 3นัดไง
9
9แต้มไง ถ้าแต้มเท่ากันก็แพ้บุรีรัมย์อยู่ดี
ถูกต้องเพราะฉะนั้นยังไงก็จบ
<laughs>
<laughs> คิดว่าไหวไหมขอนแก่นเนี่ยพอต้านไหวไหมเพราะว่าในบ้านเขาก็ไม่ค่อยธรรมดาเหมือนกันนะขอนแก่นเนี่ย
ก็บอกแล้วไงนั่นนี้อาจจะไม่เอาก็ได้คือเก็บผู้เล่นไว้แล้วก็ไปจัดฟูลทีมในเกมที่ต่อไปในบ้าน
<laughs> แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ
รับถ้วยในบ้าน
ไม่แล้วที่สำคัญอะไรรู้ป่ะ
อะไรอ่ะ
เกมต่อไปไม่ต้องรอนาน
ครับ
เตะวันพุธเลย
นั่นไง
แล้วเจอใครรู้ไหม
เจอใคร
เชียงรายยู
โอ้อร่อย <laughs> ปีนี้นะเข้าทางหมดเลย
<laughs> ไม่คือ
ก็จำได้ไหมล่ะ
ไม่คือ กะไม่ชนะขอนแก่น
ใช่
แล้วกลับไปเล่นในบ้าน
ใช่
เอาชนะเชียงรายยู
เชียงรายอยู่คือล้างแค้นไง
เหม็นหน้ามันด้วย
ใช่ล้างแค้นไง
อย่างนี้ใช่ไหม โอ้โห
ล้างแค้น
เฮ้ย
จำได้ไหมไม่รับถ้วยที่เชียงใหม่เชียงรายแม่งเฮอีกสนามหนึ่ง
มีหน้า ลุงชูเลยใช่ไหม
<laughs>
โอ้โหคลาสสิกว่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ
ครับ
ไม่แน่เนาะไม่แน่ของ
เชื่อผมดิ
ไม่แต่ประเด็นอย่างหนึ่งของบุรีรัมย์เนี่ย
ครับ
ผมไปอ่านบทสัมภาษณ์ของยูบยองซูซึ่งเป็นกองหน้าของชลบุรีเนาะ
ฮะ
ชื่นชมเจ้าอาร์ม
ครับ
ถึงแม้ว่าเจ้าอาร์มอาจจะไม่ได้ติดทีมชาติชุดอุ่นเครื่องเนาะ
ครับ
นะครับแต่เขาบอกว่าสุประชัยใจเด็ดซึ่งตอนนี้ลุ้นดาวซัลโวสูงสุดของลีกเนี่ย
อือฮึ
นะครับ ซึ่งอยู่ในทีมของบุรีรัมย์เนี่ยยูบยองชูบอกว่า คลาสเนี่ย สามารถขึ้นเป็นนักเตะดาวซันโวของทวีปเอเชียได้เลย
คัสบอลใช่ไหมใช่
ชั่วโมงนี้นะเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ย ชั่วโมงนี้เนี่ย
ชั่วโมงนี้นะ
น่าจะมีโอกาสในการที่จะออกไป หาประสบการณ์
ประสบการณ์ ในต่างแดน
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คงจะต้องติด
ลุงเนจะปล่อยเปล่าลูกรักอ่ะ
ก็นั่นแหละ อ่ะก็ทีนี้ดูแล้วกันว่าจะเข้าสู่พี่โหน่งบอกไว้ไหมไม่ไปชนะขอนแก่นแต่เก็บมา <laughs> ชนะ
เอางี้เดี๋ยวถ้ามันไม่เป็นอย่างที่ผมพูดนะ
<laughs> แอลตีมาเหยียบหน้า
ไม่ใช่คุณไป
อ๋อเหรอ
อมขี้มาพ่นได้เอาเลย
<laughs> โอเค โทษนะใครจะอมว่าไอ้บ้า <laughs> ไม่ทีนี้มาอีกเกมหนึ่งคือสัปดาห์นี้เนี่ย
ครับ
โปรแกรมไทยลีกมีวันเสาร์
ครับ
แล้วแบบแกนๆ
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะเปิดโอกาสให้ทีมที่ต้องเตะฟุตบอล
ACL ที่ผ่านมา
ไม่ ACL ที่จะเริ่มขึ้นกลางเดือนเนี่ย
ครับ ครับ
จะมีแล้วไง
อือฮึ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องพยายามให้ทีมพวกที่จะมีโอกาสในการแข่งขันเนี่ย
ครับ
เร่งโปรแกรมตัวเอง
เร่งโปรแกรมก่อน
นะ
เนี่ยคุณดูดิถ้า BG ไม่ชนะหรือว่าแพ้เนี่ย ก็คือ ถ้าแพ้เอาง่ายๆถ้าแพ้ท่าเรือ
จบแล้ว
เรียบร้อย บอกให้
เพราะนั้นต้องบุรีรัมย์ก็กล้าแพ้ขอนแก่น
ไม่รู้ละ
<laughs> แล้วไปชนะ <laughs> ในเกมกลางสัปดาห์นี่เหรอโอ้จะบ้าแล้ว
ใช่ เก็บตัวไว้ก่อน
ไหนๆก็ขึ้นโปรแกรมมา
ครับ
เชียงรายยูกับเชียงใหม่ยู
ครับพี่กับน้องเนาะ
มันจบแล้วไหมสัปดาห์นี้
ไม่เหลือ
อย่างเป็นทางการ
จบอยู่แล้วเขาประกาศอยู่แล้วนี่เขาตกชั้นอยู่เป็นทางการอยู่แล้ว
ยัง ไม่เป็นทางการ
ทางทฤษฎีก็ยัง ปฏิบัติอะไรไม่ได้สักอย่าง
<laughs> อ่ะดาร์บี้จะเป็นดาร์บี้ครั้งสุดท้ายไหม ของทีมโซนเหนือที่เล่นระดับไทยลีกสูงสุดด้วยกันเนี่ย
น่าจะครั้งสุดท้าย น่าจะครั้งสุดท้าย เพราะดูแล้วไม่เอาเสื้อเอาผ้าเลย
<laughs> คุณก็ได้ตะอ๋อ
อ่าฮะ
แต่ทีเนี้ย
ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะเตรียมทีมไว้เตรียมเอาง่ายเตรียมทุนทรัพย์อะไว้เพื่อปีหน้าก็ได้ ใช่ไหมคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรตกมาเราขึ้นใหม่ได้
ไม่แต่ที่น่าสนใจสำหรับเชียงรายยูเนี่ยก็คือการที่ต้องพยายามรักษาอันดับเพื่ออย่างน้อยต้อง
เพื่อ ในโซน
คือผมว่าอันดับ4อาจจะยังไม่ได้ไป ACL ในปีหน้ามันต้องอันดับ3
ครับ ใช่
นะ อันนี้
เพราะว่าค่าสัมประสิทธิ์มันลดลงไงคุณหนึ่งที่คุณหนึ่งบอกว่า
ผม
ต่อไปอ่ะมันจะเหลือกี่ทีมนะ
คือมันจะเหลือ <laughs> ประมาณจริงๆเหลือ2แต่
มันผ่านเข้ารอบลึกๆไม่เยอะไง
ไม่ 2 เนี่ย2เนี่ยอาจจะเข้า 100% หรือเปล่าไม่รู้
ครับ
หรืออาจจะ2หรืออาจจะ1แล้วก็2ต้องไปเพย์ออฟอะไรเงี้ยอันนี้ยังไม่แน่ใจแต่เพียงแต่ว่าโดยสถานการณ์คือยังไงเชียงรายซึ่งตอนนี้อยู่อันดับ4นะฮะตามหลังทรูซึ่งอยู่อันดับ3อยู่นะฮะอันทรูเนี่ย
อืม ครับ ถ้าเป็นกำเมืองก็อย่างเขาว่าเก่งกับมูเดียวกันนะบะอ่ะคือประมาณนี้ไง
คือทรูเนี่ยแข่งน้อยกว่าด้วย
ครับ
25นัดมีอยู่ 43เชียงราย26นัดมีอยู่ 41แล้วก็โปรแกรมสัปดาห์นี้ทรูไม่มีโปรแกรมนะนั่นเท่ากับว่าเชียงรายต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้เพราะว่าอย่างที่บอก1ก็คือการพยายามที่จะโชกตัวเองให้อยู่ในระดับ
ครับ ครับ อือฮึ
top ไว้นะฮะ
ครับใช่
แล้วก็อันที่2ก็คือ เหมือนกับการอุ่นเครื่องตัวเองเพื่อที่จะเตรียมเข้าสู่ ACL ไง
ครับ
นะอันนี้คือความน่าสนใจในนัดนี้และอันที่3แว่วๆมาว่า เชียงรายยูยืมผู้รักษาประตูมือดีมาช่วย
อือฮึ
ในเกม ACL
ก็มันก็ต้องยืมผู้รักษาตัวมือดีดิคุณถ้ามือไม่ดีมือขาวแล้วจะมาทำไมอ่ะ
<laughs> โอ้ ยเนาะกูไม่น่าพลาดเลย
ก็ยืมผู้รักษาประตูมือดีฟังดิ
ตะ ให้มันเสียบ ให้มันเสียบกูอะ
คุณผู้ชมคุณผู้
สรุปเดี๋ยวพอแล้วสรุป
ก็ยัง ครับ
มีแนวโน้มจบแล้วใช่ไหม
จบครับจบ
โอเคอ่ะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะฮะ
ครับ
บีจีปทุมเจอท่าเรือ
เนี่ยแหละผมบอกว่า
ว่าไงรองจ่าฝูง เจอทีมอันดับ8ล่าสุดเพิ่งจะชนะเกมแรกใน6
ศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งศักดิ์ศรี
นัดหลังสุด
แล้วก็ BG อะนะเป็นปีนี้เอาง่ายฤดูกาลนี้เป็นทีมที่เล่นไม่ค่อยคงเส้นคงวา
ใช่ใช่เน้นเสมอก็เนี่ย ต่อ
ซึ่งอีกนะคนหนึ่ง
ซึ่งอะไร
ท่าเรือก็เหมือนกัน
ท่าเรือยิ่งแย่กว่า
ตัวดีๆทั้งนั้น
คือของ BG เนี่ย
ครับ
ก่อนที่ มากาโตะจะเข้ามาเนาะ
อ่าฮะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอยันป้ายอ่ะ
ครับ
คืออาจจะไม่แพ้ทีมไหนมา10กว่าเกมก็ตามนะแต่เสมอไปถึงเกินครึ่งอ่ะจาก12นัดอ่ะ
ผมพูดเลยว่าเกมนี้อาจจะได้เปรียบก็คือการเป็นเจ้าบ้านแค่นั้นเอง นะ
ตอนนี้เจอท่าเรือซึ่งท่าเรือเองก็แน่นอนไม่ได้รู้เลยแล้วเนาะ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าจะทำยังไงเพื่อให้ทีมสามารถกลับมา ที่น่าสนใจคือ BG จะมี2กองหลังสำคัญก็คือทางด้านของอาเดสตูเนสกับทางด้านของวิกเตอร์กาโดโซไม่ได้ลง
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ลง แล้วเจ้ายิมอ่ะ
แต่ได้ลงแต่เพียงแต่ว่าในส่วนของต่างตัวต่างชาติของเขาก็คือเดียโก้หลุยส์ซานโตกลับมาหลังจากพ้นโทษแบนวันนี้มานัดนี้มา
อ๋อ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ ในส่วนของ BG ซึ่งเจอท่าเรือมองไงอ่ะ
ผมดู เปิดหัวมาเนี่ยท่าเรือเนี่ยจากตัวนะผมว่านั่นจะเป็นการลงตัวกลับกลายเป็นที่แบบโค้ชแต่ละคนจูนมันไม่ติดเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
คุณหนึ่งสังเกตดิ เกมนี้ดีอีกสองเกมไม่ดีเดี๋ยวกลับมาดีผมมันงงคือความจริงมันจูนกันติดแล้วมันน่าจะยาวไง
ครับ
แต่นี่สะดุดตลอด
ครับ
ก็พอๆกับ BG ในฤดูกาลเนี้ย
เอ๊ะไม่รู้
ขนาดเอาโค้ชโอ่งกลับมาเนี่ยยังไม่ผ่านเลย ใช่ไหมจากคนที่เคยทำทีมโอ้แบบคือ perfect ในทุกตำแหน่ง
ครับ
กลับกลายเป็น เงี้ยคนหนึ่ง คงเครงอ่ะ
ไม่แน่นอนไม่คงเส้นคงวาแต่ตอนนี้เราก็ดูเหมือนไม่คงเส้นคงวาไม่รู้ว่าเน็ตมีปัญหาหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่
<laughs> นะครับ ดูเหมือนมัน จะดาวหรือเปล่า
ไม่ดาวนะ น่าจะเป็นเจียวอ่ะ
<laughs>